สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกทุกท่านนะคะ จากทางช่องทาง YouTube และหน้า Facebook ของเรานะคะ วันนี้ทางเพจร้านซานไทยแทรกเตอร์นะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มารีวิวนะคะ การจัดส่งสินค้าภายในร้านนะคะ เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ กับรุ่นแทรกเตอร์คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับอุปกรณ์นะคะ ดันดินหน้านะคะ ผานพรวนนะคะ แล้วก็โรตารี่นะคะ ตัวนี้นะคะปลายทางอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้ฤกษ์ดีนะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ฤกษ์เข้าบ้านนะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดนครสวรรค์มากๆเลยนะคะ ที่แวะมาอุดหนุนสินค้าภายในร้านของเรานะคะ กับรุ่นนี้เลยนะคะ แทรกเตอร์คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะคะ ดันดินหน้าผานพรวนนะคะ แล้วก็โรตารี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ สนใจแทรกเตอร์มือสองนะคะ โทรสอบถามได้เลยนะคะ โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สนใจสภาพสวยเกรด เอ นะคะ โทรมาได้เลยนะคะ กับแทรกเตอร์มือสองนะคะ สายๆรอรับที่สีส้มคันนี้เข้าบ้านได้เลยนะคะ กับแทรกเตอร์คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฟังนะ